เวลาเจอคนที่เก่งกว่า ให้ศึกษาเรียนรู้จากเขา ไม่ใช่ไปอิจฉาเขา เวลาเจอคนที่เท่าเทียมกัน ให้นั่งแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเขา ไม่ใช่ไปนั่งเปรียบเทียบกับเขา เวลาเจอคนที่ด้อยกว่า ให้สอนเขาและเรียนรู้สิ่งที่เขาทำผิด และอย่าทำตามเขา ทุกคนที่เราพบเจอในชีวิต ล้วนแต่เป็นครูของเราได้ทั้งสิ้น ไม่มีดีกว่า ไม่มีเด่นกว่า ไม่มีด้อยกว่า ทุกคนต่างมีอุปสรรคเป็นของตัวเอง โฟกัสไปที่ตัวเอง และจงเรียนรู้จากพวกเขา แล้วคุณจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม จะมีแต่คนสนับสนุน เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันครับ
ไม่มีพนักงานคนไหนหรอกนะครับ ที่สำคัญกับองค์กร จนถึงวันสุดท้าย ถ้าเขาไม่มีเรา เขาก็ทำได้ ตอนนี้เรายังมีเวลา มีโอกาส รีบทำ รีบเก็บ รีบไขว่คว้าไว้นะครับ
มึงง่ายๆเลยมึงมึงอยากรวยมึงแค่ทำงานเพิ่ม ถ้ามึงไม่ทำงานเพิ่มมึงไม่มีวันรวยหรอกจริงๆมึงทำงานอย่างเดียวมึงก็มานั่งบ่นก็มึงทำงานอย่างเดียวมึงทำงานประจำอย่างเงี้ยมึงได้เดือนไม่กี่บาทมึงก็นั่งบ่นอย่างเงี้ยบ่นบ่นบ่นว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะรวยมึงก็ทำงานเพิ่มถ้ารู้ว่าเงินน้อยทำงานเพิ่มน้องคนเราเนี่ยนะมันเปรียบเสมือนว่าถ้าเองอยู่ที่ไหนน่ะ แล้วตัวเองไม่ประสบความสำเร็จอ่ะ
ครับ
มันเหมือน มีบันไดที่พาดไว้ผิดกำแพงอ่ะมันก็ไม่สามารถข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้ จำเอาไว้น้องชีวิตคนเราไม่ใช่ลูกเศรษฐีชีวิตก็ต้องดิ้นรนเดิน
เดินบนถนน
อิจฉาคนร่ำรวยเพชรนินจินดาซุปเปอร์คาร์เขาสวยส่วนมึง สวย เสือกเกิดมาจนไง จำไว้น้องแล้วชีวิตอย่าเป็นขี้ข้าคนอื่นเขาตลอด
กอดกับคนจน หน้ามนเจ้าบ่นว่าเหม็น กอดคนมีขี่เบน เนื้อเย็นใจเต้นตาโต ชื่นอกชื่นใจ ชื่นใจละผัวใหม่เป็นโก ตกเย็น นั่งเบนโช โกอย่างนี้ถึงลืมพี่ชาวนา แม่